กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะคะ พี่น้องคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปในแนวทาง2คูณ 3x นะคะ วันนี้จะไม่เอานะคะ เอาแค่ 3 คู่นะคะ วันนี้พี่น้องจ๋า หลุดหมดเลยนะคะ พี่น้องมาอะไรหน้าทำไมไม่มาหลังนะคะน้ำพี่น้องน่าจะมา 71 นะคะ หลุดนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋ามาตัววิ่ง 5 นะคะ ตัวเดียวนะคะ เด็ดๆนะคะ 4 ก็มาแต่หน้าพี่น้องดูสิ4 4 รอง 4 นะ สรุปก็เข้ามา ไม่เข้ามานะคะ หลุดนะคะ กราบขอโทษขออภัยนะคะ แอดมินก็พูดผิดพูดถูกนะคะ พี่น้องจ๋าเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้าว่าวหลายและย้ายห่างเนาะพี่น้อง วันที่ 25 เดือน4 ปี 64 นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางฮานอยนะคะฮานอย3คู่นะคะ3คู่บนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าบนล่างนะคะ เรามาชมแนวทางตัวเลขบวกลบคูณหารนะคะ2ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะเป็น41นะคะ44นะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็46นะคะ พี่น้อง มาชม3ตัวบนนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้บนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า3ตัวนะคะ พี่น้องก็จะเป็น260นะคะ465นะคะ พี่น้องจ๋า363นะคะ พี่น้อง ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ หรือว่าใครจะไปจับคู่เองก็ได้นะคะ พี่น้อง2660 4665 3663ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้าตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ44กับ46นะคะ แต่ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ